ถามก่อน คือตอนเนี้ยอยากรู้อย่างหนึ่งคือทุกคนในบ้านอะถาม
เออ
ถามว่า
คือเดี๋ยวนี้มันมีเวย์เยอะไงพี่ย่า แล้วที่บ้านกิฟก็แบบเห็นพี่วูดดี้แบบบอกว่ากินอันนี้ คือเขาอยากรู้ว่าไฮไลท์ของ you อะมันคืออะไรไอจะได้เอาไปพูดกับที่บ้านฟัง
อืม อ่ะ
ถูก
เราเราขอชงไปด้วยเลยนะ
เออแต่ว่ากิฟก็กินนะอร่อยดี
ได้เลยครับ คือจะจำจำง่ายๆเลยว่า Whey My Whey ที่มีทั้งรสชาเขียว มัทฉะแล้วก็รส
อืม
rich chocolate ทั้งสองอันนี้โปรตีนแน่นอนอัดแน่น ยี่สิบเก้า กรัม
อ่ะขอชมไปด้วยแล้วกัน
แต่ไฮไลท์เลยนะครับก็คือ หนึ่ง กลิ่นหอม
อืม
หอมมากอันนี้อันนี้ confirm
กลิ่นหอมคือเวลาคุณเปิดมามันจะไม่มีกลิ่น
ยิ่งช็อกโกแลตอะหอมมาก
มันจะไม่มีกลิ่นตุตาคือ
ไม่
อืม
ขนาดยังไม่
ต้องช็อกโกแลตเนี่ย เนี่ยเนี่ย
ขนาด ขนาดยังไม่เปิดซองเนี่ยรสมัทฉะชาเขียวทุกคนบอกว่าแค่เปิดกล่องกลิ่นหอมก็โชยมาแล้วนะครับกลิ่นหอมแน่นอนนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
สองคือละลายในน้ำง่าย
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นโมเลกุลเล็กให้ทุกคนดู
อืม
ระหว่างที่ธัญญากำลังลินลงไปใส่แก้วนะครับเพราะอย่างน้ำเย็นเนี่ยบางทีมันก็ละลายยากนะแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นโมเลกุลเล็กเนี่ยมันไม่ต้องใช้
อ่ะ มา ระวังมือถือ
shaker ไงฮะ
ก็ตอนกิฟอะจะละลายที่บ้านดูอะกิฟใส่น้ำแข็ง ทุกคนบอกอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมันไม่ละลาย
กลัวเป็นก้อน
กิฟบอกเขาทำได้ ฉันทำในรายการมาแล้วอย่าเถียง
ถามว่าถามว่าโมเลกุลเล็กปั๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาแน่นอนนะฮะมันก็คือความสะดวกสบายในการชง
อืม
มันไม่ต้อง shake จนจนกล้ามขึ้นนะครับ
อืม
นั่นคือถือว่าเป็นนวัตกรรมนะครับเพราะว่าเถ้าแก่น้อยต๊อปเนี่ยพูดมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วตอนนี้เขาบอกว่าอยากทำเวย์ก็คือเขาอยากทำเวย์ที่มันละลายได้ไม่ต้องมาเขย่าหรือ
ใช่ อืม
shake ให้มันนานนะต่อมา
อืม
อือหือ
ใช้ชาเขียวแท้ๆจากเมืองอุจิญี่ปุ่นนะไม่ใช่อุนจินะอุจินะ
อืม อืมอู
อุจิ
อุ
จิ
อุจิ
จินะฮะแล้วก็เป็นนวัตกรรมที่ทางเถ้าแก่น้อยเนี่ยตั้งใจคิดค้นมาเป็นปีนะครับ
อืม
หนึ่งซองมีโปรตีนสูงถึงยี่สิบเก้ากรัมครับพี่น้องชาวไทยนะครับและมีอะไรอีกนะธัญญา
แล้วก็มีวิตามินกรดอะมิโนนะคะ รวม สิบเก้าชนิด
อืม
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ
อืม
แคลเซียมจากสาหร่ายสีแดงที่ช่วยเรื่องกระดูกและฟันให้แข็งแรง
อืม อืม
นะ แล้วก็พอทานเนี่ย เราจะรู้สึกระบบขับถ่ายดีขึ้น เพราะว่ามีไฟเบอร์
อืม
อืม
ด้วยนะคะ
อันนี้ถามแบบถามแบบชาวบ้านชาวบ้านรสอะไรขายดีสุดตอนนี้ เห็นว่าขายดีมากเหลือเกิน
ชา ชาเขียว
อันไหนขายดีสุด
ชาเขียวขายดีมากเพราะว่าชาเขียวเป็นรสที่ใหม่
จริงเหรอ เหรอ
ไม่ใช่
ชาเขียวมัทฉะมันมันมันเหมือนกับแทนที่คุณจะกินพวก
ทำไมเราชอบช็อกโกแลต
ชาเขียวหวานๆพังๆเนี่ยคุณก็มากินโปรตีนแทนกินแล้วไม่พังอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ค่ะใช่
จริงจริงจริงอ่ะ
อ่าอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องน้ำตาลคน
กินแล้วหุ่นดี
ใช่คือ
ถามว่า
เออคนถามเรื่องน้ำตาลเยอะ
คือหลายคนเขาไม่คือหลายคนเขาจะสงสัยว่าทานไปแล้วเนี่ยจะอ้วนไหม เพราะว่า My Whey เนี่ย คือมี มีน้ำตาลอยู่ สอง กรัมนะคะ
ครับ
เออ
ซึ่งอยากจะบอกว่าไม่อ้วนนะคะ เพราะว่า หนึ่ง กรัมเนี่ยมาจากไหนรู้ไหม
มาจาก
จากใยอาหาร
อ่าไฟเบอร์ไฟเบอร์
ไฟเบอร์ที่จะช่วยในเรื่องของท้องผูกนะคะแล้วก็มีอีก
อืม
หนึ่ง กรัมมาจากแลคโตส
อ่า
อ๋อที่มีอยู่ในโปรตีนนม
ซึ่งแลคโตสเนี่ยมีอยู่ในโปรตีนนมตามธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อ้วน
อืม
แล้วก็ไม่มีการใส่น้ำตาลทรายใดๆทั้งสิ้น
น้ำตาลทราย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะไม่มีแคลอรี่ที่มาจากน้ำตาล
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวในเรื่องของความอ้วนนะคะ
อืมอืม โอ้ยขายดิบขายดีเฮงเฮงเฮง
เอาละครับ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นมาหรือยังเอ่ยสามารถโทรสั่งได้เลยนะครับพี่น้องชาวไทยไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถทานเวย์เพราะว่า
ค่ะ อร่อย
พูดตรงๆ คนเราเนี่ยขาดโปรตีนมากในแต่ละวันนะศูนย์สอง
จริง
ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า หก สาม คุณสามารถรับประทานได้ระหว่างมื้อ หรือตอนไหนก็ได้ที่หิวโหยแทนที่คุณต้องกินเค้กกินขนม
ค่ะ
ก็มาตบโปรตีนแทนนะครับ หรือเข้าไป add ที่ at My Whey ต้องมี at ด้านหน้าด้วยนะครับ โอเค
อ่า อ่าเห็นพี่แม่เอาไปทำไอศครีม เอาไปทำอะไร
แม่แม่อินมาก แม่อินมาก
แบบไอเดียดีมากเลยเห็นแล้วอยากจะทำตามเนี่ยสั่งไหม
เออ นี่สามีสาสามีก็เพิ่งเอาไปที่จีนป่ะ
ใช่ นางเอาไปที่จีนแล้วนางจะเอาไปให้เพื่อนร่วมงานนางที่ดัง
เออ
ๆ ที่นู่นชิมด้วย
ใครรู้ไหมที่ที่กินแล้ว work ที่สุด
ใครเอ่ย
ใคร
อีกวันหนึ่งพี่วูดดี้ครับ เต๋อล่ะ
อ๋อพี่เต๋อ
อื
เต๋อ
ม
เออเขาชอบ
พี่ผมผมงงมากคือปกติแล้วผมจะไม่ตบโปรตีนเนี่ยผมกินแล้วผมเล่นถึงเที่ยงคืน ยก weight ถึงเที่ยงคืนเต๋อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามเต๋อดู
เกลียดตาเกลียดตา